ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะตื่นเต้น 我听见你的声音，有种特别的感觉，让我不断想，不敢再忘记你。我记得有一个人，永远在我心中，那辈子能够这样的想你。如果真的有一天，爱情理想会实现，我会特别努力的对你永远不改变。不管路有多么远，我一定依然在实现。我会轻轻在你耳边对你说，对你说我爱你，我爱你，爱着你，就像老鼠爱大米。不管有多少风雨，我会依然陪着你。我想你，想着你，不管有多么难苦，只要能让你开心，我什么都愿意这样爱你。ค่ะในช่วงขณะนี้นะคะที่ ดนตรีบรรเลงอยู่นะคะก็อยากจะพูดอะไรนิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วสองคนขึ้นมาที่นี่นะคะก็ไม่มีความสามารถอะไรเพิ่งฝึกเมื่อวานนะคะดิฉันก็ได้มีโอกาสถามเพื่อนว่าจะไปร้องเพลงไหมเพื่อนก็ตอบโอเคก็มาเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ
大家好，谢谢你们。
我听见你的声音，有种特别的感觉，让我不断想，不敢再忘记你。我记得有一个人，永远留在我心中，那辈子能够这样的想你。如果真的有一天，爱情理想会实现，我会特别努你好好对你，永远不改变。不管路有多么远，我一定会让它实现。我会轻轻在你耳边对你说，对你说，大家一起唱我爱你，我爱你，手拿麦ด้วยนะคะ就像老鼠爱大米，不管有多少风雨，我会依然陪着你。我想你，想着你，不管有多么的苦，只要能让你开心，我什么都愿意这样爱你。我爱你，爱着你，就像老鼠爱大米，不管有多少风雨，我都会依然陪着你。我想你，想着你，不管有多么的苦，只要能让你开心，我什么都愿意这样爱你。谢谢你们。我爱你，爱着你，就像老鼠爱大米，不管有多少风雨，我都会依然陪着你。我想你，想着你，不管有多么的苦，只要能让你开心，我什么都愿意这样爱你。เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะทุกคนทำหน้า
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงครับ โอ้โห พี่สาวสุดสวยของผม
เดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อกี้ทุกคนในที่ประชุมทำหน้างงๆใช่ไหมคะรู้สึกว่าทำไมเสียงดนตรีบรรเลงจบแล้วแต่ทำไมนักร้องยังร้องอยู่ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่เราเพิ่งคิดออกมาตอนนี้นะคะ
นะครับ
เพราะว่าเราอยากให้ฟังเสียงของเราสดๆเสียงที่ไม่ดีแบบนี้ค่ะโดยที่ไม่มีดนตรีนะคะก็ขอบคุณนะคะ
เพิ่งคิด โอเคครับ เชิญพี่คนนี้นะครับผม
หนึ่งคำถามสำหรับแมรี่นะคะ แมรี่คิดว่าตัวเองเต้นเร็วไปปะ
ค่ะจริงๆแล้วก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเพลงแบบนี้จริงๆแล้วไม่เข้ากับแมรี่นะคะเพราะจริงๆแมรี่ชอบเพลงที่มันร็อกๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็
เดี๋ยวคำถามที่สองแมรี่ไม่สบายจริงๆหรอ
จริงๆนะคะไม่
นี่ขนาดไม่สบายนะเนี่ย
จริงนะคะแต่ว่า พระเจ้าช่วยไว้จริงๆค่ะ
อ่า ถามแพรดีกว่า ความรู้สึกของวันนี้ที่ได้มาร้องเพลงกับแมรี่เป็นไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขึ้นเวทีเดี่ยวค่ะ
นี่มาเป็นคู่ ก็ พูดถึงเรื่องของร้องเพลงนะคะ ก็ต้องฟังเยอะๆ ใช่ไหมคะ เมื่อกี้มีท่อนที่เปลี่ยนคีย์ไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ทำไมตัวเองไม่เปลี่ยนตามกันอะ
จริงๆตรงนี้เราตั้งใจจะตัดทิ้งนะคะรู้สึกว่าเราไปไม่ไหว แกก็ขอร้องให้จบ
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจถ้าอย่างนั้นพี่ก็โอเค ขอเสียงปรบมือให้ดังๆอีกครั้ง
แพรหนักใจไหมคะมีเพื่อนแบบแมนนี่
ไม่ค่ะ
อยากเห็นแมนนี่เต้นเลยอ่ะพอแมนนี่พูดอย่างนี้เอาก่อนอื่นถามก่อนเอาชุดมาจากไหนคะสองคนนี้
ชุดนี้อันนี้ก็คือชุดเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ ไปซื้อมาจากตลาดของผม 50 บาทค่ะ50 บาท
โอ้โห ยอดจริงๆคนนี้
ชอบมากบอกราคาด้วยดีค่ะ50 บาทเป็นเพราะคนชอบของถูกเหมือนกัน ก่อนอื่นชมชุดก่อนคือการแสดงเนี่ยฟ้าเชื่อว่าการแสดงชุดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญทำให้คนจำได้ ขอชื่นชมสองคนนี้ว่าตั้งใจแต่งตัวตั้งใจแต่งหน้าตั้งใจทำผมเพื่อเพลงเพลงนี้เลยถึงแม้ว่าสองคนจะ contrast กันก็ตามเพลงแบบ นี่แต่แบบมันนี่ถ้าแมนนี่เป็นแม่ค้าจะซื้อของเลย เป็นคนพูดแล้วแบบเป็นคนพูดแล้วทุกคนฟังทุกคน เชื่อเลยว่าต้องเป็นผู้รับใช้แล้วถ้าเทศนาใครหลับนี่ก็แย่แล้วใช่ยากมากที่คนจะหลับถ้าแมนนี่เทศนาเพราะฉะนั้น ไม่ได้ร้องเพลงดีอย่างเดียวเวลาพูดสามารถทำให้คนฟังได้ด้วยส่วนอีกคนนึงก็น่ารักสดใสทำหน้ามองถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะแบบ สีมัน contrast กันหมดเลยมัน contrast กันแต่ว่า มันแตกต่างกันแต่ลงตัวมากเลยเป็นเพื่อนที่แบบว่าเป็นแบบคนนี้ก็เข้าใจคนนี้คนนี้ก็ entertain ให้คนนี้แบบมีความสนุกสนานชอบมากค่ะแล้วก็ชอบชุดทั้งสองคนด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พวกเราเคยมีโอกาสไปประกาศเล่าเรื่องพระเจ้าให้คนอื่นฟังไหมครับ
เคยค่ะ
เขาเชื่อไหม
เชื่อ
เขาต้องเชื่อ เขามีสองทางเลือกคือเชื่อไม่ก็ตายเชื่อผม คือผมประทับใจก็คือ ผมจะถามว่าเพลงนี้สมมติให้สรุปสั้นๆความหมายคืออะไร
ก็คือนะคะหนูจะสรุปให้เลยนะคะก็คือสรุปสั้นๆนะคะ我爱ฉันรักเธอก็คือหนูรักข้าวสารเนี่ยจริงๆทุกคนฟังแล้วอาจจะงงนะคะคนที่ไม่รู้ภาษาจีนก็คือเปรียบเสมือนกับว่า ดิฉันนะคะรักผู้ชายสักคนหนึ่งคือรักเปรียบเสมือนกับหนูเนี่ยตัวหนูหนูรักข้าวสาร คือหนูเราจะรู้ใช่ไหมคะว่าหนูเนี่ยชอบขโมยกินข้าวสารใช่ไหมคะก็สิ่งที่ สมมติดิฉันรักใครสักคนใช่ไหมคะก็ไม่ต่างอะไรจากหนูรักข้าวสารเลยรู้สึกอยากจะกินข้าวสารตลอดเวลาก็คือแม้ว่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ่ะแพรพูด
ค่ะก็อยากจะอยู่กับเขาคิดถึงเขาอยากทำอะไร ให้กับตัวเขา
โอ้ต่อได้จริงๆด้วย เออไม่คือสิ่งที่แบบประทับใจก็คือแบบวันนี้รู้สึกเลยว่าสองคนแบบเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบ รับใช้กันแบบ ด้วยกันแบบเป็นพันธมิตรแบบไปไหนถึงกันจริงๆอ่ะอยากให้แบบว่าไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนแบบว่ายังแบบรับใช้ด้วยกันอย่างนี้แบบต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบประทับใจมากๆมากๆเลยในมิตรภาพที่แบบสองคนมีให้กันอะไรเงี้ย อ่ะปรบมือแล้วกันครับ